Welcome to Motor Legends วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับการรีวิวสุดพิเศษของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Changan หนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่จากจีนที่กำลังมาแรงในตลาดโลก และรุ่นที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ Changan Deepal S09 2025 รถ SUV ไฟฟ้าแบบ 7 ที่นั่งที่กำลังสร้างกระแสในตลาดด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์หรูหราและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและผู้ที่ชื่นชอบความแรง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Changan Deepal S09 2025 ตัวรถถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Future Vision SUV ที่ให้ภาพลักษณ์ล้ำอนาคตและสปอร์ตไปพร้อมกัน ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED Matrix ที่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวทำงานร่วมกับ Daytime Running Light แบบเส้นยาวพาดผ่านกระจังหน้าปิดท้ายด้วยโลโก้ Deepal ที่เรืองแสงยามค่ำคืนเพิ่มความโดดเด่นและแตกต่างจาก SUV ทั่วไป เส้นสายด้านข้างตัวรถถูกออกแบบให้ลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ เสริมด้วยมือจับประตูแบบ pop-up ที่ซ่อนเข้ากับตัวถังและล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วลายพิเศษที่ช่วยลดแรงต้านลมทำให้รถคันนี้ไม่เพียงดูหรูแต่ยังช่วยประหยัดพลังงานได้จริง ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED แบบเชื่อมต่อเต็มแนวเพิ่มความหรูหราและความมั่นคงในทุกมุมมอง เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณผู้ชมจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและกว้างขวางอย่างแท้จริง ภายในถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Smart Luxury Space โดยใช้วัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงผสมผสานกับวัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พื้นที่โดยสารรองรับได้ถึง 7 ที่นั่งโดยเบาะนั่งทุกตำแหน่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดี และเบาะแถวที่ 3 ยังคงมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ ด้านเทคโนโลยี Changan Deepal S09 2025 จัดเต็มด้วยหน้าจอ Infotainment ขนาด 15.6 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ 5G Apple CarPlay Android Auto และการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ขณะที่หน้าจอดิจิตอลคอกพิทขนาด 12 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างคมชัด นอกจากนี้ยังมีหน้าจอผู้โดยสารด้านหน้า และระบบจอหลังสำหรับผู้โดยสารแถว 2 ทำให้ทุกคนเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง ระบบ AI Assistant ของ Deepal S09 ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ผู้ขับสามารถสั่งงานด้วยเสียงธรรมชาติ เช่น เปิดแอร์ให้เย็นลง หรือหาเส้นทางไปสถานีชาร์จใกล้ที่สุด ระบบยังเรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานของผู้ขับและจดจำความชอบได้อย่างแม่นยำ ด้านสมรรถนะ Changan Deepal S09 2025 ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ Dual Motor ให้กำลังสูงสุด 400 แรงม้า แรงบิดสูงถึง 650 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 5.5 วินาทีถือว่าเร็วและแรงมากสำหรับ SUV ขนาดใหญ่แบบ 7 ที่นั่ง แบตเตอรี่ที่ติดตั้งมามีความจุ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง ใช้เทคโนโลยี CTP 3.0 ของ CATL ที่ให้ความหนาแน่นพลังงานสูงและปลอดภัยมากขึ้น ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ประมาณ 650 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC และยังรองรับการชาร์จเร็วแบบ DC Fast Charge 250 กิโลวัตต์ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาเพียง 28 นาที เมื่อรวมทุกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรูหราเทคโนโลยีภายในที่จัดเต็มสมรรถนะที่แรงและระยะทางวิ่งที่ยาวไกล Changan Deepal S09 2025 จึงถือเป็น SUV ไฟฟ้า 7 ที่นั่งที่น่าจับตามองมากที่สุดรุ่นหนึ่งในปีนี้ Welcome to Motor Legend กลับมาอีกครั้งกับการรีวิว Changan Deepal S09 2025 ใน part 2 นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกถึงประสบการณ์การขับขี่จริงความสะดวกสบายและฟีเจอร์พิเศษที่ทำให้รุ่นนี้แตกต่างจากคู่แข่ง เมื่อพูดถึงการขับขี่ Deepal S09 ให้ความรู้สึกมั่นคงและหรูหราพวงมาลัยไฟฟ้า EPS ถูกปรับจูนมาอย่างดีตอบสนองได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบนทางด่วนก็ให้ความมั่นใจสูง ระบบช่วงล่างใช้แบบ double wishbone ด้านหน้า และ multi-link ด้านหลังที่ช่วยซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีทำให้การนั่งโดยสารนุ่มนวลแม้เจอถนนขรุขระ สำหรับโหมดการขับขี่ Changan Deepal S09 2025 มีให้เลือกถึง 5 โหมดได้แก่ Eco Normal Sport Comfort และ Snow แต่ละโหมดปรับการทำงานของมอเตอร์ ช่วงล่างและระบบช่วยเหลืออัตโนมัติให้เหมาะกับสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ หนึ่งในจุดขายสำคัญคือระบบช่วยขับอัตโนมัติ Deepal Pilot Pro ที่ใช้กล้อง 12 ตัวเซ็นเซอร์อัลตราโซนิก 12 จุด และเรดาร์ LiDAR ถึง 2 ตัวทำให้ระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ L3 ทำงานได้แม่นยำมากไม่ว่าจะเป็นการขับบนทางด่วนการเปลี่ยนเลนหรือการจอดอัตโนมัติ ในเรื่องความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร ต้องบอกว่า Deepal S09 จัดเต็มทุกฟีเจอร์ เบาะคู่หน้ามีระบบปรับไฟฟ้า 14 ทิศทางพร้อมระบบนวด 5 แบบ และระบบทำความร้อนระบายอากาศขณะที่เบาะแถว 2 เป็นแบบ captain seat ปรับเอนได้กว้างพร้อมที่วางเท้าและโต๊ะเล็กสำหรับทำงานหรือพักผ่อน ระบบปรับอากาศเป็นแบบ Tri-Zone Climate Control ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้แยก 3 โซน และยังมีระบบฟอกอากาศ PM 2.5 รวมถึงไอออนลบเพื่อเพิ่มความสดชื่นตลอดการเดินทาง อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือระบบเสียง 3D Surround จาก DYNAUDIO ที่มาพร้อมลำโพงถึง 20 จุดให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางระดับโรงภาพยนตร์ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน ด้านการใช้งานจริง Changan Deepal S09 2025 มีพื้นที่เก็บสัมภาระสูงสุดถึง 2,000 ลิตรเมื่อพับเบาะแถว 2 และแถว 3 ลง และยังมีระบบ V2L Vehicle to Load ที่สามารถจ่ายไฟออกไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้สูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ เช่นการใช้งานเตาปิ้งย่างไฟฟ้าตู้เย็นพกพาหรืออุปกรณ์แคมปิ้ง เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งเช่น Tesla Model X BYD Tang EV และ NIO ES8 Changan Deepal S09 2025 ถือว่ามีความได้เปรียบทั้งเรื่องราคา ความกว้างขวาง และความครบครันของออปชั่น โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มองหารถครอบครัวไฟฟ้าที่ใช้งานจริงได้ทุกสถานการณ์ Welcome to Motor Legend มาถึง part 3 ขององค์การรีวิว Changan Deepal S09 2025 คราวนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกถึง ความคุ้มค่าราคาและอนาคตของรุ่นนี้ในตลาด EV จากข้อมูลเบื้องต้นคาดว่า Changan Deepal S09 2025 จะมีราคาเริ่มต้นในตลาดจีนที่ประมาณ 350,000 ลบ 420,000 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 1.7 ถึง 2 ล้านบาทหากนำเข้ามาขายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับขนาดตัวรถ ฟีเจอร์ที่จัดเต็ม และสมรรถนะที่ใกล้เคียง SUV พรีเมียมยุโรป สำหรับกลุ่มเป้าหมาย Changan Deepal S09 2025 ถูกวางตำแหน่งไว้สำหรับครอบครัวสมัยใหม่และคนรุ่นใหม่ที่ต้องการ SUV ไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือการออกทริปต่างจังหวัด รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด เมื่อมองในแง่การตลาด Deepal S09 ถือเป็นการประกาศศักดาของค่าย Changan ที่ต้องการบุกตลาดโลกโดยเฉพาะในยุโรปและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่กำลังมีความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และด้วยการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนในด้านเทคโนโลยี EV ทำให้ Changan มีศักยภาพสูงในการแข่งขันกับแบรนด์ระดับโลก อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Deepal S09 น่าสนใจคือการบริการหลังการขาย Changan วางแผนที่จะขยายเครือข่ายศูนย์บริการและสถานีชาร์จร่วมกับพันธมิตรในหลายประเทศทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแลรักษาระยะยาว เมื่อเปรียบเทียบความคุ้มค่ากับคู่แข่ง เช่น Tesla Model X ที่มีราคาสูงกว่า 4 ล้านบาท หรือ NIO ES8 ที่ยังจำกัดตลาด Changan Deepal S09 2025 กลายเป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลกว่า เพราะได้ทั้งความหรูสมรรถนะความกว้างขวาง และเทคโนโลยีครบในราคาที่เข้าถึงได้ สรุปแล้ว Changan Deepal S09 2025 ไม่ใช่แค่ SUV ไฟฟ้า 7 ที่นั่งแต่เป็นการแสดงถึงวิสัยทัศน์ใหม่ของ Changan ที่ต้องการก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในตลาด EV ระดับโลก และถ้าคุณกำลังมองหา SUV ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและการใช้งานจริง รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม